Time to play the game. Time to play the game! It's all about the game and how you play it. All about control. And if you can take it, all about your debt. And if you can pay it, it's all about pain. And who's gonna make it? I am the game. You don't wanna play me. I am control. No way you can shake me. I am heavy debt. No way you can pay me. I am the pain, and I know you can't take me. Look over your shoulder, ready to run like a craven bitch from a smoking gun. I am the game, and I make the rules. So move on out, you can die like a fool. Trying to figure out what my move's gonna be. Come on over, sucker, why don't you ask me? Don't you forget there's a price you can pay. 'Cause I am the game.
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
กูก็รู้ ไปบนมาไปสองคนเลย
ไปแจกด้วยกันไปแจกต่อเขาบอกตัว
เออคนละตัวบ่
ตัวเดียวพอกันมันเฟิร์สบอลอ่ะ
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
มีบอลนี่เห็นละ
โอ้โหเราไปเติมบน
นี่
อ้าวตามเพิ่งลืมไปเลย ไป ไปอยู่ด้วยกันเลย
ปลา
ก็ยังผิวไหวเหมือนสายน้ำนะจ๊ะ บอล
ชีวิตเต้ตายครับ
รอมันมาหานะครับ
นี่
วิ่งเหรอ
เป็นปั๊บ
หมื่น
มามังกร
ตายได้เหรอ
An enemy has been defeated.
อืม
แตกกว่าไหม มีสามตัวเอาสองคนตีป้อมมือกู
แตกมีปัญหา
แตกอะ บนมีเทลอยู่หั่นน่ะ
ขอเลือดหน่อยนะ
ได้ไหม
Your team has destroyed a tower.
หลอดที่ร้อน
ดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดี
โอ้
รอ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 
มาก
มันมาตามฆ่ามัน นะ
เออ
ตีไปแล้ว ย่อมาเลย
ตายแน่เนาะ
ตายแน่นอนกะ มาสลับ
ที่ปะ
สลับก่อน เรียบร้อย
อุบ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
อันตีละ
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เออ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นพูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
เออไม่ได้ข้อคิวสักคำ ครับ ได้กระทีโปกี เหี้ยปิ้งกับรถนี่เยดิตั้งใจกันเลยดิ
อืม
<laughs> อุ้มจ่าก็เยดิ บน
ฟังหนังไอ้แม็กเนี่ย
ไปไหนไปกะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เป็นไดเป็นได
ทีบโอมอันติไปละอันติเรียบร้อยละทีมน้อย ลีเจนเดลี่ ว่าตอนไหนแม่กะ
นี่
แล้วเรื่องยัง
แนวหู
คนเล็ก
หึ แพ้ มาอย่างเงี้ย เฮ้ย
โอ้ซิดอมอย่างนะ
เนี่ยพี่กวีลองน้ำหาอยู่ไหน
พูดจักเหรอ
แจ็คแก รู้จักว่าไหวไม่ไหวหรอ
ตามันขึ้น
เอานี่
เงียบ
ได้เลยเนี่ย
เออแม่น่าจะอย่างนะ เกียร์วุ้ยเงี้ย
อ่านี่เว้ย
เออไอผีก้องกอยนั่นมันล่าแถม
ยัดเจ้าไข่ตายเอ้ย <laughs> ไข่ตายเอ้ย
ไปตายหนึ่ง
ไข่ตายหนึ่งยอมรับมา
อืม
<laughs>
ยังไหวเหรอ แน่ใจนะ เฮ้ย อย่างเงียบสิว่าใจคอไม่รีเลยอะ
ว่าดอกว่าว
เอาดาบกับตัว แรง
โอ้แม่คุณยายน่ะ
บวกนะกะ
เออ
ดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
บวกแล้วกัน
โอ้ผมตายทุกคน
เกี่ยวเกิด
เออ ว่าฟ้ามีนะจ๊ะ
ป้อมมาดูป้อมกลางตีตัน ปาดเที่ยวเก็บตายอ่ะสวับ
Your team has destroyed a tower.
นี่ยื้อไว้ แป๊บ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 ที่ผมไปละ ที่ทันทีไปแล้วนะแก
หาทอนนะ เฮ้ยรอดมาเลยอะ ตัดกี้ กี้แตกเลย
Double kill.
อือหือนาฬิกาสีแดงซะด้วย เป็นสีที่โปรดปราน
Your team has destroyed a tower.
เที่ยวนะ
An enemy has been defeated.
ว่าอยากโดนอยากโดนซีนหนึ่งเนี่ยว่า ปาดก็เรียกตาย
Your team has destroyed a tower.
ตายก็ปาดปาดแตกตาย โดนซีนหนึ่งอะ
Defeated. Legendary. Shut down. Victory.
ไอ้โดนโอ้ปุ่มน่ะหมอวิวอะ อายาสูอะ
ยืนห้าป้อมไปสี่นัดอ่ะ
โอ้นอนล่ะ
เนี่ยด่าเออ
ได้ดิ
จมข้างรำคาญ
เออ
ได้ไม่ได้
เมียแดงละ
อืม